น้องเพชรรองพระเอกราบหรือน้อง รถเบนซ์นะครับ พี่ชายน้องเบียร์
กุมารพ่อมาแล้ว
ไหนอ่ะ
พี่กุมาร
ไม่เห็นหรอก
พี่กุมาร
นี่
กุมารทองออกมาแล้ว
ไอ้หนูเห็นกุมารที่ลูก
เอ้า
เสียงร้องแก้วแก้วเจิดจ้า
ลุงไม่เห็นเหรอจ๊ะ
กุมารไหนวะ
พ่อแผนจ้า พ่อแผนจ้า
ว่าไงลูก
หนูออกมา
พี่กุมาร
ปกป้อง
เห็นเหรอลูก
ใครทำพ่อ
เห็นจ้ะ
มันคิดผิด ต้องเจอฤทธิ์กุมารทอง
ไม่เห็นไหมเนี่ย
ไม่เห็นนะจ๊ะพ่อแผน
เห็นได้ไงเป็นกุมารทอง
กุมาร
พ่อจ๋าเรียกหนูออกไปทำไมเหรอจ๊ะ
ได้ยินแต่เสียง
อ้าวพ่อเรียกเองมาวันนี้ พ่อจะให้เองไปช่วยพ่อในศึกครั้งนี้ด้วยแล้วก็ไปช่วยน้องเองไงลูก
ไหนอะน้องหนู
นี่เป็นน้องเอง
สวัสดีจ้าพี่กุมารทอง
ได้เลยจ้ะพ่อ ไอ้น้องเดี๋ยวอย่าดื้อกับพี่นะ
จ้า
เออต้องอย่างนั้น
ลุงเห็นปะเนี่ย
คุยกับใครคุยกับใคร
ลุง เอาพี่ไม่เห็นเหรอพี่พายเรือ
ใครคุยกับใครเนี่ย
เนี่ยอยู่แถวๆนี้อะโหไม่เห็นด้วย
กุมารกุมาร เดี๋ยวสักวันจะเปิดตาให้เห็นเอง
อ๋อจ้ะ
เอ้าในเมื่อทุกคนพร้อมแล้ว
ต้องทำป้าย
วันนี้ เราชาวกรุงศรีจะขึ้นศึกเชียงใหม่ เพื่อชิงตัวพระนางสร้อยทองกลับเข้ากรุงศรีให้ได้
ขอรับคุณพ่อ
เตรียมตัวให้พร้อม ขอบคุณครับ เดี๋ยวมาฝั่งนี้ด้วยลูก
ยอดชายปลายงาม
หน่วยก้านได้
ผู้มีความสง่า เป็นยอดบุรุษ อยุธยา พระพันวษา ยกย่อง
ดีมากลูก
ได้เป็นนักสู้ รู้ศาสตร์เพราะว่ามีมาดหนุ่มโสด ได้เลิกประถม สมโพธิกับพวกหนุ่มโสดทั่วพ้อง
ฝ่ายคุณแผนแสนสถานเป็นผู้ ป้องกันรังไทย35พระนาย ล้วนแต่ เป็นชายช่ำชองกราบพระสยม สยาม ขอให้ เกิดความขยัน
กราบปู่คุณไกร
อยู่นี่
ใจ มันช่วยมาเป็นมันสมอง
กราบพระพันวษา มหามงกุฎเรือองค์พระพุทธอากูล
เมื่อฟ้าเลิกเบิกจำรูนเมื่อแสงสูนสาดส่อง
ต่างชัยโย มโหระทึกด้วยความคึกขนอง
ไปกันเถอะครับคุณพ่อ
ไปลูก
เป็นศิลปินก็ต้องมีศิลปะ ไม่ว่าจะเป็นการร้อง หรือว่าการรำนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพระเอก พระรองตลกนะครับ ก็ต้องรำให้ได้ สำหรับคืนนี้ศรรามน้ำเพชรเสนอพี่น้องได้ชมในท้องเรื่องขุนช้างขุนแผน ตอนขุนช้าง กินเลี้ยงครับกำกับการแสดงโดยแม่ครูดวงแก้ว คุณปนัดดา พระเอกศรรามน้องน้ำเพชร กราบขอบคุณพระเดชพระคุณหลวงพ่อ เจ้าอาวาสวัดบางคลานนะครับ
อ้า
เย
วเย้
้
กองทัพกรุงศรีเคลื่อนออกจากกรุงศรี